ได้เวลากลับไทยแล้วค่ะ โอไฮโอค่ะ วันนี้จะพากลับไทยกันตั้งแต่จากบ้านที่ญี่ปุ่นไปถึงประเทศไทยนะคะ เราเริ่มต้นนั่งรถไฟจากสถานีฮิกาชิโอโนมิจิ มาลงฟุกุยามะเพื่อต่อชินคังเซ็นมาสถานีฮากาตะที่ฟุกุยากะนะคะ ค่าเดินทางทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาทค่ะ เพราะว่าขึ้นเครื่องตอนเช้านะคะ ก็เลยต้องมานอนโรงแรมที่นี่ก่อนโรงแรมที่นี่น่ารักนะคะ
ค่ะ
ห้องเล็กๆ น่ารักมากๆสไตล์ญี่ปุ่นเลยมีอาหารเช้านะคะ
ไม่
ในราคา สองพัน กว่าบาทค่ะ หลังจากที่เราเอาสัมภาระมาขึ้นไว้บนห้องแล้ว เราก็ลงมาเดินเล่นเลยค่ะ วันนี้อากาศไม่ค่อยดีนะคะ
ค่ะ
ฝนตกเล็กน้อย และเราก็ไป search เจอที่ที่หนึ่งค่ะ ที่นี่เขาเรียกว่ายาไตนะคะ
ค่ะ
อารมณ์แบบ feel เกาหลีค่ะ street food เกาหลีอะไรแบบนี้เลย และยังเป็นมุมที่ชาวต่างชาติและก็ชาวเกาหลีชอบมากๆเลย ไม่มีโต๊ะนะคะ มีแต่แบบนี้นะคะ เหมือนเป็นบาร์เล็กๆ ล้อมวงดื่มเบียร์ทานอาหารกันค่ะ ใครมีเพื่อนมาด้วยก็ดีนะคะ แต่เรามาคนเดียวเหงาๆเลยดีมาเจอน้องๆเกาหลีสองคนน่ารักมากๆ
โชค
ที่นี่เป็น street food ริมน้ำนะคะ บรรยากาศก็จะดีหน่อย ราคาอาหารต่างๆ ก็ไม่ได้แพงมากค่ะ เอาจริงๆแล้วภาษาญี่ปุ่นก็ไม่ค่อยได้ ภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยดีนะคะ แต่พอเบียร์เข้าปากแล้วทำไมเราคุยกันรู้เรื่องก็ไม่รู้ ชอบบรรยากาศแบบนี้จังเลยค่ะ หากใครได้ลงเครื่องที่ฟุกุโอกะแนะนำที่นี่เลยนะคะชิลสายดื่มไม่ผิดหวังแน่ๆค่ะ
สาย
พอตื่นเช้ามาอีกวันเราก็มาเช็คอินที่สนามบินนะคะ เรามารอเช็คอินตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเลยค่ะ เพราะว่า flight บินของเราอยู่ที่เก้าโมงค่ะ วันนี้โชคดีมากๆเลยไม่มีใครนั่งมากับเรานะคะ
ค่ะ
เราก็เลยสามารถนอนเหยียดขาได้แบบสบายๆได้กลับมาไทยประมาณหนึ่งเดือนครึ่ง
คะ เลย
ช่วงนี้ก็จะมีคลิปเที่ยวไทยอย่างเดียวค่ะ